วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกวัก มรกตแคระนะครับผมว่ามันมีลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างไร และนี่ก็แถมไปด้วยเรื่องของกวักมรกตแคระและก็ใบด่างนะครับ ติดตามชมในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกันกับตัวนี่เลยกวักมรกตแคระนะครับผม ว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับเจ้าต้นกวักมรกตธรรมดานะครับผมแล้วก็จะแถมทิ้งท้ายด้วยกวักมรกตแคระแต่เป็นใบด่างนะครับผมเรามาดูกวักมรกตเขียวธรรมดาก่อนนี่แบบนี้ ถ้ากวักเขียวธรรมดาจะเห็นว่าใบเขาเนี่ยนะครับจะเป็นออกวงรีแล้วก็มีใบแหลมนะครับแล้วก็ตัว ใบของเขาเนี่ยจะออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างห่างนะจากกิ่งเนี่ยจะออกมาค่อนข้างห่างนะครับผมแต่เจ้ากวักมรกตแคระเนี่ยชื่อเขาแคระนะแต่ว่าต้นจริง ไม่แคระเลยนะครับเห็นไหมครับว่าต้นเขาไม่แคระเลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันดูแบบว่าป้อมๆนะครับผม ยกมาดูใกล้ๆฟืบนี่นะครับมันไม่แคระเลยนะครับไม่รู้จะแคระตรงไหน ทีนี้ที่เรียกว่ากวักมรกตแคระเนี่ยนะครับผม มาดูก็คือใบเนี่ยนะครับความเขาจะมีความมนมากกว่าจะมีความมนมากกว่านะครับผมมากกว่าเจ้ากวักมรกตแบบธรรมดาที่แบบว่าจะมีความเรียวมีความยาวมากกว่านะครับอีกอันนึงที่สำคัญก็คือว่าจากกิ่งเนี่ยนะครับเวลาที่เขาใบที่เขาแตกออกมาจากกิ่งก้านของเขาเนี่ยจะออกมาค่อนข้างถี่นะฮะถี่เรียงกันแบบว่าเนี่ย ถี่แบบ มีความถี่แต่ว่าถ้ากวักมรกตธรรมดาเนี่ยนะครับเวลาที่เขาแตกใบออกมาจากก้านเนี่ยเขาจะมีความห่างกันเห็นไหมฮะแต่อันนี้คือจะแบบว่ามีความชิดกันมากกว่านะครับผม มันก็เลยทำให้ดูเขาแบบว่าอ้วนๆป้อมๆแต่จริงๆเขาก็ไม่แคระนะฮะจะเห็นว่าต้นเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน ดูกันชัดๆนะครับตรงมุมนี้ก็คือว่าตัวใบเขาเนี่ยออกมาแบบชิดติดกันเนี่ยนะครับผมออกกันแต่ถ้าเกิดว่าต้นกวักมรกตธรรมดาเนี่ยใบที่ออกมาเนี่ยเขาจะห่างกันนะครับแล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับมันก็ไม่ได้แคระเลยนะครับทีนี้เวลาที่เราไอ้เต้าใบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราตัดใบเดี่ยวๆออกมาเนี่ยคือบางทีเนี่ยมันอาจจะแยกออกจากตัว มันอาจจะแยกออกจากกวักมรกตธรรมดาไม่ค่อยได้นะครับผมอันนี้ดูตัวอย่าง อันนี้คือเป็นใบ เดี่ยวๆที่เป็นใบ แคระด่างนะครับผมเนี่ยจะเห็นว่าใบ ถ้าเทียบกับไอตัวใบของกวักมรกตธรรมดาถ้าเกิดเราเอาใบออกมาเดี่ยวๆเนี่ย นะครับคือบางทีมันจะแยกออกจากกันค่อนข้างยากนะฮะ ก็คือมันแค่อ้วนกลมกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นกวักธรรมดาเนี่ยใบมันจะเรียวยาว นะครับทีนี้เวลาที่จะดูความด่างเนี่ยเราก็จะต้องดูว่า ความสมบูรณ์นะครับว่าของมีผิวมันนะ แล้วก็มีลายที่เป็นลายสีขาวด่างชัดเจนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใบที่แบบว่ามันไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจะไม่ถือว่าเป็นใบด่าง นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่าง นี่เดี๋ยวผมดูมุม สูงจากตรงนี้นะครับนี่จะเห็นเจ้าใบนี้นะครับผมดูเหมือนเขาด่างเดี๋ยว ดูเหมือนเขาจะด่างแต่ไม่ใช่นะครับเป็นใบที่เขาบาดเจ็บนะครับผมมันก็เลยทำให้เห็นเป็น ขีดเป็นเส้นนะครับ ใบด่างที่แท้จริงนะครับผมก็คือจะต้องใบมีความหน้าใบมีความมันที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะเห็นรอยด่างของเขาที่ชัดเจนเช่นเดียวกัน เอาละครับในวันนี้เราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเจ้ากวักมรกตเขียวธรรมดานะครับผม นี่ใบเรียวแหลม นะครับต่างกันกับใบเจ้าของกวักมรกตแคระที่แบบว่าใบอ้วนกลมกว่าแล้วก็เวลามีความชิดนะครับเวลาออกมาจากกิ่งเนี่ยมีความชิดติดกันมากกว่านะครับผมแล้วก็ใบเขาจะเรียงกันแบบซ้อนนะครับซ้อนเป็นชั้นๆในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับผมกวักมรกตแคระด่างว่าเป็นอย่างไรเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมแยกแยะลักษณะของกวักมรกตเพื่อที่จะใช้ในการซื้อเพื่อที่จะเอามาประดับบ้านหรือว่าเดี๋ยวบางท่านที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับได้รู้จักกันเอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับผมแชร์ให้เพื่อนดูครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนี่ Subscribe ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ